เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับชุดนาจานะครับผมบางคน request เข้ามาบอกว่าพี่เฮ้ยชุดนาจามาจากไหนนะครับผมนะรับได้ยังไงทำยังไงถึงจะได้นะครับผมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้จะมาสอนให้แล้วนะครับถ้าทำได้รับได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมนะแชร์ไปให้คนที่เขายังไม่รู้นะครับผมนะฮะโอเคครับมาดูกันนะครับว่าจะได้ได้ยังไงนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมนะให้ทุกคน search หาชื่อนี้เลยนะครับผมนะชื่อว่าภาษาไทยอันนี้นะฮะให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวส่วนคำ search นี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ description นะครับไปหาดูได้เลยนะครับหรือในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับโอเคครับ search เข้าไปเลยปุ๊บนะฮะก็เดี๋ยวจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมนี่ฮะชื่อนี้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยนะครับผมนะของแท้นะครับต้องเป็นคำว่าภาษาไทยเท่านั้นนะครับผมนะฮะเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับมันบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมนะครับผมนะฮะแล้วก็บอกว่าอีเวนต์นี้จะหมดภายในวันที่ 11 กันยายนนี้นะครับหรือวันเสาร์หน้านั่นเองนะครับผมอย่ารับเกินวันที่ 11 นะครับผมนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะครับผมนะฮะก็ให้กดเข้าเกมไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวตัดไปเลยก็ได้ฮะเอาละครับผมนะฮะตอนนี้เราก็ตัดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะยูฮูนะฮะก็เดินเป็นตัวโง่ๆโอ้ยมีตัวนาจาอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมนะฮะมีคนหลายคนเลยที่เข้ามารับแล้วได้ไปนะครับก็จะบอกให้เลยนะครับว่าง่ายมากนะครับในการรับของกิจกรรมนี้นะครับผมนะให้เราเดินมาที่ตุ๊กตาตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมันเขียนว่ารับคิดนาจาก็คือตุ๊กตาเด็กนาจานั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าให้เข้าไปเหยียบเลยนะครับผมนะเหยียบแล้วเข้าไปตรวจสอบในอวตาร inventory นะครับหรือกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับผมเดินเข้าไปปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าให้เรารับได้เลยนะครับกดโอเคเลยครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยนะครับรับได้เพียงแค่1 ID ต่อ 1 ตัวเท่านั้นนะครับผมนะก็กดโอเคไปเลยนะครับทีนี้เราก็กลับไปดูที่กระเป๋าของเราได้เลยนะครับผมนะกลับไปได้เลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวตัดไปเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับให้เราเข้าไปที่ inventory นะครับหรือ Avatar ของเรานั่นเองนะครับนะเข้าไปที่ Avatar เลยนะครับผมมันก็จะมีมาให้เลยนะครับก็ชิ้นส่วนนี้นะครับไม่รวมถึงเป็น character หรือเป็นทางด้านของ pusher นะครับผมนะก็จะไม่รวมนะครับผมนะสุดท้ายสุดนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเป็นตัวนาจาให้ดูนะครับผมนะฮะไปดูกันเลยครับ
Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our heart.
เอาละครับผมก็แต่งตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้มาเป็นทรงนี้เลยนะครับผมก็ดูเท่ดีนะครับผมทรงหน้าม้านะนะก็โอเคครับผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ว้าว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 